ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูเงาะนะคะคุณครูเงาะมีพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาให้เด็กๆอ่านค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลยค่ะเด็กๆ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
ค่ะเด็กๆอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกจบไปแล้วเอาละค่ะเด็กๆหยิบ แบบฝึกหัดเล่มนี้มาเลยค่ะคัดไทยนะคะ หยิบแล้วใช่ไหมคะหยิบแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบเอ็ดค่ะใครเปิดไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่เปิดให้นะคะ ค่ะเปิดแล้วค่ะหน้านี้ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆจะพบกับหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆสังเกตซิเด็กๆเห็นภาพอะไรคะ อะไรนะคะเด็กคะเด็กๆสังเกตสิคะเด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างคะอะไรนะคะก้อนเมฆโอ้แล้วเห็นเส้นๆข้างบนเหรอคะคาดเดาซิเราเรียนไปแล้วอะไรคะอ่าใช่แล้วค่ะลุงค่ะและเห็นอะไรอีกคะ เห็นเด็กผู้หญิงผู้ชายกำลังยืนกลางร่มเฮ้ลองดูสิคะเขาสวมชุดอะไรด้วยคะชุดกันฝน เอาละค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลากเส้นกันนะคะเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นโค้งค่ะเราจะโค้งจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะเรามาเริ่มกันที่เส้นแรกเลยค่ะเด็กๆเตรียมดินสอแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเริ่มจากเส้นแรกเลยนะคะจุดตรงนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็โค้งไปค่ะ นี่ค่ะให้เป็นเส้นโค้งเลยนะคะค่อยๆลากค่ะ อืมทำไปพร้อมกับครูเงาะเลยนะคะเราจะได้เสร็จพร้อมกัน เอาละค่ะเมื่อเส้นข้างล่างเสร็จแล้วเด็กๆก็ขึ้นไปลากเส้นข้างบนเลยค่ะเราจะเริ่มจากข้างบนสูงสุดเลยนะคะเอาลากเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ต่อไประบายก้อนเมฆเลยค่ะ
เสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้ดูด้วยนะคะ